ทำไมวะ
คนชลบุรีตังเอ้ยปทุมธานีตังดีวะ ครับจ๋าโอ้ขอบคุณมากครับ
เติ้ลเติ้ลโห ยังเรียกเติ้ล
อุ้ยรางวัล เลียราด ขอบคุณมากนะครับกระปิดกระปอยเป็นตดเลยรางวัลขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ทำไมเขียวขนาดนี้ ขอข้าวหลาม กินไม่ได้เอาข้าวหลามไปอีกเอา
ให้ผมไป
อ๋อ ดอมเขียวหรือสีเขียว พรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นดอมเทาไหม
น้องนุ่นน้องนุ่น
น้องนุ่นครับรางวัลด้วยครับขอบคุณครับ อุ้ยมีปีกด้วยเดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูก็ได้ของกูก็
ขอบคุณแม่เก๋ครับ
ปีก
ได้อะไร
ปีกกูกำลังมา
ครับ
ปีกไก่อะเหรอ
ไม่ใช่ผ้าอนามัย
ปีกอะไร ฮะ
แบบมีปีกด้วย ขอบคุณมากนะครับ
ขอโทษทีฉันผิด
เฮ้ย
ขยันร้องซะด้วย
ก็กูอยากร้องกูออกฉากเดียวกูใช้เสียงกูให้คุ้มเนี่ย
อินทิรา
เพคะ
บัดนี้เราทั้งสองคนของรักกันเป็นเวลานาน
มึงก็ไปยืนที่อื่นสิ เก็บปีกมาโอ้ยเหี้ยเก็บปีกอะ
เราทั้งสองคนของรักกันเป็นเวลานาน แต่เจ้าอย่าหวั่นใจไปเลย ไม่ว่าวันข้างหน้า จะต้องพบเจออุปสรรคสิ่งใด จะขอรักแต่อินทิราเพียงผู้เดียวนะ
ผมฉันก็สัญญา ผมฉันจะรัก และจะไม่มีวันปันใจให้ชายอื่นเป็นแน่เพคะ
แต่วันนี้มันถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกจากกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจไม่จากกัน พี่จะมอบแหวนวงนี้เป็นแหวนแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใด พี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นนะ ดูแลให้ดี
มีอะไรจะให้บ้างไหมอ่ะ
พอแล้ว รักษาพระวรากายด้วย
เฮ้ย
โอ้พอแล้วเพคะ
เฮ้ย นี่ขยายไปนั่งด้วยกันยังไม่พอเหรอเนี่ย
นี่พวกฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ยโอ้
เอออืม ไปผมท่านนะครับผมช่วยถือ
ฝากด้วยนะดูแลตัวเองให้ดีนะเพคะ
โอเค แล้วเจอกันนะ
โชคดีนะเพคะ
เจอกัน โอ้ย
โอ้โห
ไปแล้วผม
ท่านผู้ชมสังเกตแหวนวงนี้ให้ดีนะครับ จะเป็นที่มาในท้องเรื่อง
ขอบคุณนะคะ
ผมคัน